คือจริงๆเรื่องระบบยาของประเทศเนี่ยมันก็มีการวางแผนยุทธศาสตร์อะไรกันอยู่โดยคณะกรรมการพัฒนา ยาแห่งชาติอยู่นะครับแล้วก็หลายๆประเด็นเป็นปัญหาซึ่งมีการวิเคราะห์มามากพอสมควรนะครับฉะนั้นในกรรมการซุปเปอร์บอร์ดที่ตั้งขึ้นเนี่ยเข้าใจว่าเจตนาเพื่อที่จะเร่งการขับเคลื่อนในทุกประเด็นนะครับเพราะว่าจริงๆแต่ละสาขาเนี่ยมันมีการดำเนินการอยู่นะฮะอย่างสปสช.สุขภาพแห่งชาติคณะกรรมการพัฒนาระบบยาอะไรต่างนะฮะผมว่าบอร์ดนี้จะช่วย ทำภาพรวมนะฮะในส่วนที่ทุกหน่วยที่จะต้องเกี่ยวข้องจะได้มาร่วมกันขับเคลื่อนให้มันเกิดความรวดเร็วและชัดเจนนะฮะหรือว่าตามนโยบายรัฐบาลที่จะขับเคลื่อนเรื่อง30 บาท plus ยังไงให้มันได้รวดเร็วมากขึ้น นะครับซึ่งก็คิดว่าเป็นส่วนที่ดีนะฮะเพราะไม่งั้นแต่ละหน่วยไปมันก็จะอยู่ในกรอบอำนาจของกฎหมายที่ตัวเองรับผิดชอบนะฮะถ้าเกี่ยวข้องกันหน่วยอื่นมันก็จะเกิดความล่าช้าแต่นี่เป็นหน่วยที่จะร่วมกันขับเคลื่อนมันก็จะเกิดปัญหาอะไรที่จะต้องดำเนินการและติดขัดมันจะได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง respond ได้ทันทีนะครับฉะนั้นในระบบยาซึ่ง มีสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยจริงๆประเด็นสำคัญคือเราต้องทำยังไงให้ประเทศเราพึ่งตนเองได้ในด้านยานะครับเพราะตอนนี้เราต้องยอมรับว่าเรามีการนำยาเข้าเนี่ยมากกว่า 60-70% ผลิตเองแค่ 30% อะไรเท่านั้นซึ่งมันไม่น่าจะ พึ่งตัวเองได้ในอนาคตหรือกรณีฉุกเฉินทั้งหลายนะครับฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือเราต้องอาจจะต้องส่งเสริมกันจริงๆที่จะให้อุตสาหกรรมยาในประเทศเราเนี่ยสามารถพึ่งตนเองได้มากขึ้น และที่เป็นจุดเด่นของเราคือตัวสมุนไพรนะถ้าเรามีการส่งเสริมการพัฒนาสมุนไพรมาเป็นยาเพื่อทดแทนยาแผนปัจจุบันเนี่ยมันจะทำให้สุดท้ายเราสามารถพึ่งตนเองด้านยาได้มากขึ้นฉะนั้นถ้าเกิดวิกฤตอะไรก็ตามเราก็สามารถยืนได้ด้วยตัวเอง คือจริงๆเราต้องยอมรับโดยพื้นฐานว่าแต่ละกองทุนมันมีความเป็นมาไม่เหมือนกันนะฉะนั้นไม่เกิดความเหลื่อมล้ำเนี่ยอาจจะต้อง clarify กันให้ชัดเจนว่าที่เกิดความเท่าเทียมกันมันบริบทตรงไหนนะฮะเพราะโดยปกติสมมุติเราต้องจ่ายเงิน แล้วบอกให้เราได้รับบริการเท่ากับคนไม่ต้องจ่ายมันก็อาจจะไม่ค่อยถูกตามเหตุตามผลนะฮะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเนี่ยสิ่งที่ต้องไม่เหลื่อมล้ำก็คือในการดูแลที่เป็นเบื้องต้นและความจำเป็น ของชีวิตพวกนี้จะต้องทุกคนต้องได้เท่ากัน นะแต่สิ่งไหนที่มันเป็นสิ่งที่มันเกิน นะฮะ ซึ่งเป็นเรื่องของความสะดวกสบายเรื่องอะไรนะฮะหรือว่าประสิทธิภาพที่เขาต้องการมากขึ้นอะไรโดยเฉพาะเนี่ยอย่างนี้อาจจะมีความต่างตามบริบทของกองทุนได้อยู่นะครับซึ่งผมว่าปัจจุบันหลายส่วนของเรามันก็ค่อนข้างมีอย่างถ้าเรามองว่าหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสปสช.บัตรทองเนี่ย สิทธิ์ที่ได้ตอนนี้ผมว่าค่อนข้างชัดเจนนะฮะ บางกองทุนอาจจะไม่ได้สิทธินี้ด้วยซ้ำไปใช่ไหมบางเรื่องนะฮะฉะนั้นพวกนี้อาจจะต้องปรับตรงให้มันชัดเจนว่าสิ่งที่เราเน้นว่าสำคัญสำหรับทุกคนในประเทศนะฮะจะต้องได้เหมือนกัน นะฮะและอาจจะเปลี่ยนเป็นลักษณะว่าแต่ละกองทุนจะให้อะไรเพิ่มก็จ่ายเงินเพิ่มเข้ามาถ้าอย่างนั้นมันก็จะเกิดความสมดุล นะครับ